ศาลเจ้าพ่อเสือศาลเจ้าแม่กวนอิมจังหวัดตราด โอ้ยดูข้างหลังดูข้างหลัง นี่ แหว เราเริ่มไหว้พระกันก่อนดีกว่ามีนักกับพี่อังมาอาจจะพี่อังแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อังสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับเจ้าแม่กวนอิมวันนี้วันเปิดกุคลังสมบัติเจ้าแม่กวนอิมวันดี
เออใช่วันนี้วันดีใช่ไหมพี่อังโอจำ ได้
The best โชคดีเลยที่มาที่
วันนี้เป็นวันดีที่ต้องไหว้เจ้าแม่กวนอิม
รู้กันเมื่อกี้ ใช่ครับ
ใช่เลยคราวนี้
วันนี้วันเปิด
วันนี้วันเปิดคลังสมบัติเพราะงั้นเราแวะไหว้เจ้าแม่กวนอิมก่อนนะครับนี่ข้างในเป็นอย่างนี้ วับ นี่ เรารู้วิธีไหว้แล้วมาวันตรงงั้นเราเริ่มไหว้ก่อนแล้วกัน นี่ จุดธูปจุดธูปจุดธูป อ๋อนี่เขามีจุดนี่จุดสอง จุดหนึ่งน่าอยู่ข้างนอก โฮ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 
พี่โอ๊ตเข้าไปได้เลยนะไม่ได้ติดพี่โอ๊ต
เราไปสอง
หมายถึงว่าถ้าเห็นนะไม่เป็นไร ตอนนี้เราไปจุดที่สองกัน
ใช่จุดสองอยู่ข้างในครับ จุดหนึ่งอยู่ข้างนอกจุดสองอยู่ข้างใน
แล้วสวยดี
นี่เขามีคำบูชาคาถาเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปยืนอ่านก่อนใกล้ จุดที่สี่จุดที่ห้าตรงนี้ไหมครับ
ตรงนี้นะครับ
เจ้าแม่กวนอิมตรงนี้ศาลเจ้าพ่อเสือ
ตรงนี้จะมีอยู่2จุดนะครับ มีองค์ตัวเหล่าเอี้ยแล้วก็ด้านขวามือมุมขวาจะเป็นเจ้าพ่อเสือ
ครับ อ๋อโอเคขอบคุณครับ
จุดละ 3แล้วก็ข้างนอกอีกดอกอย่าง
ยังไงดอก
ฝั่งละ1
อ๋อได้ครับ ถึงจุดต่อไปแล้วถึงจุดต่อไปแล้วครับมา องค์ตัวเราเอี้ยะเข้าไป ชิบ จุดที่5เรียบร้อย จุดที่6เจ้าพ่อเสือตรงนี้นะครับ โอเค เหลือข้างหน้าอีก2จุดป่ะ จุดนี้7 7ก่อน7มีหลายจุดอยู่นะมี9จุดก็จะพอดีกับธูปที่มีอยู่ในมือพอดีนะครับเพราะงั้น องค์สุดท้ายเขาบอกเป็นเรื่องสุขภาพเพราะงั้นก็ทุกคนก็มาขอสุขภาพได้นะ เงียบดีนะ นะครับ เสร็จเดี๋ยวมาลองเสี่ยงเซียมซีก่อน นี่ เบอร์49ป่ะ49โอเครวมๆก็ กลางๆปีนี้นะครับไหว้พระเสร็จแล้วก็ไปกินซาลาเปากันเราไปกินซาลาเปากันดีกว่าซึ่งจริงซาลาเปาก็อยู่ข้างๆศาลเจ้านี้นะ นี่ครับซาลาเปาเจ้าเดียวในตลาดโอ้หมูสับ
เห็ดหอม
หมูแดงเห็ดหอมโหงี้โอควรกินอะไรอ่ะพี่
หมูสับก่อนเลย
หมูสับโอเคงั้นเราหมูสับก่อน นี่
อุ้ยลูกละ5 บาท
ลูกละ10 บาท12 บาท
ขนมจีบครับ
ลูกละ10 บาท12 บาทถูกมาก
ไอ้นี่ค่ะพี่โอกินก่อนไหม
แล้วนะจ๊ะขอบคุณจ้ามาละมาละมาละเอ้ย นี่
เป็นยังไง เป็นแบบโบราณจริงๆไหมพี่โอ
เขาปั้นมือเนาะแล้วก็ ฝั่งนี้เป็นไส้พิเศษไม่มีฝั่งนี้ ดูนี่ลองชิมดู
แล้วบอกว่าร้อนกินค่ะ
อร่อยว่ะ เฮ้ยอันเนี้ยอร่อยมากนะเพราะว่าประเด็นคือปัจจุบันมันก็เห็นอุตสาหกรรมเยอะแล้วอะ แต่อันเนี้ยไม่อุตสาหกรรมไงมันยังเป็นมือทำอยู่เนอะป่ะเป็นก้อนๆเป็นหมูแบบเนี้ย อย่างเงี้ยกินแล้วแบบ ก็รู้ว่ามันยังเป็น homemade อยู่เพราะงั้นเนี่ยมาไหว้พระแล้วก็มากินต่อด้วยนะ เมื่อกี้หมูสับธรรมดาคราวนี้หมูสับไข่เค็มวิธีกินของเรานะครับ เพราะว่าไส้มันจะแน่นมากๆอยู่ฝั่งหนึ่ง เราบีฝั่งหนึ่งอ่ะทีมงานครับ เอาแป้งไปกิน
เราชอบกินแป้ง
นี่มีไข่เค็มเพิ่มมา นี่
ไปอยู่นี่
รวม มันอร่อยเข้มข้นดีนะ มันยังเป็นชุมชนอยู่มากๆนะเพราะแบบเขายังทำมืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ไส้ก็รสชาติจัดจ้านไหว้พระเสร็จอิ่มบุญแล้วก็มาอิ่มท้องต่อ นะครับวันนี้ถึงที่พักวันนี้นะครับลำพูรายรีสอร์ทนี่ ดูรอบๆข้างหลังมีสวนน้ำด้วยนะ นี่ <laughs> เด็กๆมาก็ได้ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปกินข้าวในห้องอาหารก่อนนะครับจริงๆมีอาหารถิ่นด้วยแล้วก็มีอาหารมากมายเลยถึงร้านอาหารแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในกัน โอ้เป็นไงกว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับรีสอร์ทนี่โอ้ยมีเรือเป็ดด้วยนะเนี่ยเรือเป็ดอยู่นู้น มาเรือเป็ดเรือเป็ดเรือเป็ดอยู่ไหนนะอันนี้ถึงละ นี่ดูรอบๆซะก่อนโอ้ ลำพูรายริเวอร์ไซด์นี่ ยืนหมุนอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่ถึงเรือเป็ดสักทีปะ ไปดูเรือเป็ดกัน จริงๆแล้วตรงนี้ก็ร่มรื่นดีนะที่แบบกว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ นี่ เรือหนู
ตอนนี้มันก็
บรรยากาศรอบๆดีมากดูดิโหหน้า พลังแสงสว่างขึ้นมาเลย ออร่าพุ่งกระจาย นี่ดูทางเดินเข้า ร้านอาหารนะนี่ แฟบ ไป ครับแล้วตอนนี้เดินมาถึงห้องอาหารแล้วนั่นโต๊ะเราอยู่นั้นอุ้ยนี่ โอ้ย โหนี่ผักกูดปะเนี่ย
ปูกุ้งสดค่ะ
ผักกูดกุ้งสดโอ้โหดูปลา
ปลากระพงสมุนไพร
ผงสมุนไพร
เป็ดผัดใบยี่หร่า
เป็ดผัดใบยี่หร่าเอากล้องโดนไฟได้ไหมเนี่ยไก่บ้านต้มส้มละกำใบกะวาน
ไก่ กุ้งกระเบื้อง
กุ้งกระเบื้องนะครับครบถ้วนกระบวนความนั่งกินดีกว่าเอาเลยนะครับ <coughs> ถึงเวลาที่เรารอคอยเราจ้วงเลยนะนี่ ต้มส้ม
พี่โอ๊ตได้เลย
ละกำ
ติดได้เดี๋ยวให้ช่วยพี่
ใบกะวาน นี่ช่วงนี้กำลังลดน้ำหนักด้วย ดูซะก่อน ต้มส้มไก่บ้านละกำใบกะวาน
ไก่บ้านนี่รสชาติมันจะออกยังไงอะพี่โอ
จริงไก่บ้านก็จะเหนียวหน่อยนะเหนียวเหนียวนิดนึง
ต้องเหนียวต้องเหนียว
เหนียวนิดนึงเป็นลักษณะของเขา นะครับซึ่งจริงผมชอบมากเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วแบบ คือเนื้อมันดีกว่าไก่เนื้อเละๆอ่ะนี่เวลาเอามาต้มแล้วแบบ มันได้เคี้ยวอ่ะ เฮ้ย
ดี
ดีมาก อะไรคิดว่าเตอตบมุกเมื่อกี้แต่ตบมุกไม่ได้เลยเพราะมันอร่อยมาก
ไม่ได้
เฮ้ยรสชาติเข้มข้นมากเลยอ่ะมันแบบมัน คือมันไม่ต้มไก่บ้านมันจะจืดๆอะพี่โอ๊ต ต้มไก่บ้านมันจะจืดๆนะแต่นี่คือต้มส้มมันก็เหมือนแบบ ต้มส้มน้ำใสๆรสเข้มข้นอะระกำมันเปรี้ยวไงเขาคงใช้ความเปรี้ยวจากระกำมาทำนะครับเฮ้ยอร่อยนะโอ้
เพิ่มไหม
ผักกูดนะครับยำผักกูดนี่
มันไม่เผ็ดนะแต่มันแซ่บ
แซ่บจริง
ต้มส้มกับพี่เปิ้ล
เปิ้ลแซ่บกว่า คิดถึงเลยว่ะ
อ่ะ นี่ครับ ยำผักกูด กุ้งสดด้วย อร่อย คือผักกูดมันแบบเขาเรียกว่าไงนะ เขาเรียกว่าแบบไม่แก่
อืม
อุ๊ยทำไมหันไปหาพี่โอ๊ต
ยังวัยรุ่นอยู่
พอไม่แก่มันกินแล้วมันก็รู้สึกว่ามันแบบกรอบนะครับ
อืม
จานมาเป็ดผัดใบยี่หร่านะครับซึ่งจริง ผมชอบกินใบยี่หร่ามากนะแต่ก็ไม่คิดว่าจะเจอที่ตราดนะซึ่งที่นี่เขาบอกมันเป็นอาหารแนะนำกันด้วยนะ ซึ่งยี่หร่าเนี่ยจริงใช้หมดเนาะอินเดียจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันเหมาะมากกับการดับคาว เนื้อสัตว์นะครับ
อืม
นี่เป็ดผัดใบยี่หร่า เข้มข้น
จัดจ้าน รสจัด
จัดจ้าน
อืม
กินมา3จานนะ รสชาติจัดจ้านทุกจานอะ
อืม
แบบเข้มข้นมากเลยครับแล้วนี้แบบเผ็ดนะคนชอบเผ็ดนี่แบบ ได้เลยอะ
แล้วเป็ดเขาก็สับมาแบบ
พักแม่งกินหมดจานเหมือนเดิมช่วงนี้ลดความอ้วนอยู่นะพยายามไม่กินของทอด
ชอบกินเลย
เป็นไงพี่โอ๊ตเขางดมา5 ปีแล้วนะพี่
ไม่รอด
อืม
นี่ครับ
อืม
กุ้งกระเบื้องดู คือเมนูเนี้ยผมชอบกินมากตอนเด็กๆนะนี่ น้ำจิ้มเนี่ย
เยี่ยม
แทบจะไม่ต้อง จ้วงเข้าไป
ขออีกครั้งนึงโย
จ้วงเข้าไปอย่างงี้ กูกินน้ำจิ้มหรือกินกุ้งกระเบื้องวะเนี่ย
คนคุมน้ำตาลก็จะด่าเลย
กินถึงตอนเด็กๆอ่ะไม่หรอกจริงๆแล้วมันตัดความเผ็ดของเป็ดดีนะพี่ว่าลองกินดูดิ
อืม ใช่
อันสุดท้ายเดี๋ยวปลาก่อนที่ทีมงานจะมาจอยกันด้วยเรายิ่งเร่งชิมคนอื่นก่อนนี่ปลานี่มันตายหรือยังขยับนี่ มานี่เลย ราดช่ำๆเลยโบ๊ะเข้าไป
อุ้ย
โอ้
แล้วเวลาจะกินจะกินยังไงพี่โอ
งำ
เนี่ยกินเข้าปากเลยเงี้ย
อันนี้มันเป็นปลาอะไรครับเนี่ย
ปลากระพง
อ๋อ เขาทอดหรือนึ่งเนี่ย
มันยังไม่หยุดอีก <laughs> อ่ะลองชิมดู
อืม
อร่อย
อ่ะ ผมโยกินได้ผมก็สบายใจ
เดี๋ยวก่อน อันนี้แม่งอร่อยเลยนะ แล้วอาหารที่แบบแนะนำเขาอาหารพื้นถิ่นทุกอย่างที่นี่ก็มีหมดรสชาติดีมากๆนะครับ เพราะใครมาตราดเนี่ยจริงของดีเยอะอยู่นะอาหารบนโต๊ะเนี่ยเสิร์ฟในร้านอาหารดีๆได้สบายๆเลยอะอาหารเนี่ยจัดจานมาสวยงามนะครับรสชาติแล้วแต่คนชอบนะ แต่ว่าเขาทำมาในจุดที่ดีที่สุดของเขาแล้วครับผักสด
อืม
เป็ดรสจัดจ้านปลาสดไก่ ต้มมาพอดีไม่เละเกินไปนะครับกุ้งกระเบื้องกรอบ
อืม
ใครชอบไม่ชอบรสชาติก็แล้วแต่แต่ว่า
ได้
ผมชอบการทำออกมาให้มันพอดีแบบนี้ไม่มีอันไหนที่รู้สึกว่าทำแล้วเสียของเลยเพราะงั้นก็ กินอย่าง happy นะครับรสชาติก็แล้วแต่คนละกัน
ใช่
แต่ผมชอบอ่ะ